สวัสดีครับ วันนี้ iProShop DIY จะพาเพื่อนๆมาติดตั้งอุปกรณ์ที่มีชื่อว่า Wi-Fi Starting Up Card นะครับ โดยอุปกรณ์ตัวนี้ก็จะช่วยให้เราสามารถปิดเปิดคอมพิวเตอร์ของเรานะครับ ได้จากที่ไหนก็ได้ ขอแค่มีอินเทอร์เน็ตเท่านั้นก็พอนะครับ ซึ่งในชุดนะครับก็จะมีอุปกรณ์มาให้เราดังนี้นะครับ ตัวแรกนะครับก็จะเป็นเพจยึดนะครับ ก็ผมสั่งมาชุดนี้จะมีเพจยึดให้ สอง ขนาดนะครับ ก็เลือกใช้ให้เหมาะกับขนาดของเคสคอมที่เราจะนำไปติดตั้งนะครับ ที่เพจก็จะมีเป็น connector สายอากาศนะครับ แล้วก็มีสายอากาศออกมาให้เราหนึ่งเส้นนะครับ แล้วก็มีเสาอากาศนะครับ ก็จะยึดหรือว่าต่อเข้ากับตัวเพจแบบนี้นะครับ ก็เป็นเสาอากาศ Wi-Fi สองจุดสี่ กิกะเฮิรตซ์ นะครับ แล้วก็มีเป็นสกรูยึดนะครับ มีตัวเล็กที่เป็นสีเงิน สอง ตัวนะครับ ก็จะเอาไว้ยึดตัวแผงวงจร Wi-Fi เข้ากับเพจแบบนี้นะครับ แล้วก็มีสกรูอีกตัวสีดำครับ เอาไว้ยึดเพจเข้ากับเคสคอม มีไขควงมาให้ด้วยนะครับ ก็พอสำหรับใช้ในการติดตั้งได้ มีสายไฟ สอง เส้นนะครับ ตัวนี้ก็เดี๋ยวเราเอาไว้ต่อสายเข้ากับตัวบอร์ดนะครับ เดี๋ยวผมจะมาบอกวิธีต่ออีกทีหนึ่งนะครับ แล้วก็มีคู่มือนะครับ คู่มือก็เป็นภาษาจีนนะครับ ดูภาพเอาได้ครับ อ่านคงอ่านไม่ออกนะครับ โอเค อุปกรณ์มีประมาณนี้ครับ เรามาดูองค์ประกอบต่างๆในบอร์ด Wi-Fi Starting Up Card ตัวนี้กันนะครับ เริ่มจากด้านขวามือไปเลยนะครับ ก็จะมีเป็น connector สำหรับเชื่อมต่อสาย สอง จุดนะครับ จุดแรกด้านบนนะครับ ก็จะเชื่อมต่อกับเมนบอร์ดนะครับ จากตรง socket Power Switch นะครับ จากเมนบอร์ดก็จะมาเข้าจุดนี้นะครับ ถัดลงมานะครับ อีกหนึ่งจุดตัวนี้ก็จะต่อจากตัว Wi-Fi Starting Up Card ไปที่สวิตช์ด้านหน้าของเคสคอมเรานะครับ ก็จะประมาณนี้นะครับ การต่อสาย ถัดเข้ามาเราจะเห็นเป็นหลอด แอล อี ดี หนึ่งหลอดตรงนี้นะครับ ตรงนี้จะบอกสถานะเวลามีคำสั่ง ไม่ว่าเราจะเป็นสั่ง on หรือสั่ง off ไฟตัวนี้ก็จะกระพริบบอกนะครับว่ามีคำสั่งเข้ามานะครับ ถัดเข้ามามี แอล อี ดี อีกหนึ่งดวงครับ ตัวนี้จะบอกสถานะว่าตอนนี้คอมพิวเตอร์เราถูกเปิดใช้งานอยู่ ก็จะกระพริบบอกสถานะการทำงานของคอมนะครับ ถัดเข้ามาตรงกลางจะมีสวิตช์ตรงนี้เป็นสวิตช์รีเซ็ตนะครับ แล้วก็เป็นสวิตช์ที่ใช้ในการตั้งค่า Wi-Fi นะครับ คือเวลาจะ config หรือว่าต่อกับแอปพลิเคชันนะครับ หรือว่า connect กับ Wi-Fi ก็ใช้สวิตช์ตัวนี้นะครับ ถัดมาด้านบนนะครับ ก็จะเป็นซ็อกเก็ตสำหรับเชื่อมต่อสายอากาศ Wi-Fi นะครับ ก็จะมาเชื่อมต่อที่ซ็อกเก็ตตรงนี้นะครับ ถัดลงมาตรงกลางนะครับ จะมีเป็น ชิปหรือว่า Wi-Fi Module นะครับ ใช้ชิป อี เอส พี แปดสองแปดห้า ครับ แล้วก็ข้างๆชิป Wi-Fi Module นะครับ ก็จะมี แอล อี ดี หนึ่งดวงครับ ตรงนี้เป็น Wi-Fi Status นะครับ ก็บอกสถานะการเชื่อมต่อกับเครือข่าย Wi-Fi ถัดลงมานะครับ เป็น แอล อี ดี ดวงสุดท้ายครับ เป็น Power แอล อี ดี ตรงนี้ก็จะบอกว่าตอนนี้มีไฟจ่ายให้กับบอร์ดของเราหรือไม่นะครับ ก็จะมีไฟบอกนะครับ สำหรับเพื่อนๆที่เป็นสาย ดี ไอ วาย แล้วต้องการจะแฟลชเฟิร์มแวร์นะครับ ตรงด้านล่างนี่จะมีเป็น pin out สำหรับจัมสายให้เราแฟลชเฟิร์มแวร์ได้นะครับ เช่นเราจะแฟลชเป็นเฟิร์มแวร์ Tasmota แล้วไปใช้กับ Home Assistant นะครับ ก็จัมสายที่ตัว pin out ด้านล่างนี้นะครับ ก็มี ground วี ซี ซี อาร์ เอ็กซ์ ที เอ็กซ์ นะครับ ส่วน จี พี ไอ โอ ศูนย์ หรือว่าปุ่มที่เราจะเข้าโหมดในการแฟลชโหมดนะครับ ก็คือให้กดสวิตช์ตัวนี้เหมือนกันนะครับ ส่วนสุดท้ายก็จะเป็น pin นะครับสลับหรือว่า connector ที่เราจะไปติดตั้งกับตัว Socket พี ซี ไอ อี ที่เมนบอร์ดคอมพิวเตอร์เรานะครับ หลักๆก็ประมาณนี้ครับ ในการนำไปติดตั้งนะครับ ก็ให้เลือกติดตั้งเข้ากับเพจที่เหมาะกับขนาดของเคสคอมของเราด้วยนะครับ ตัวของผมที่จะใช้ในวันนี้ผมจะเลือกเป็นเพจไซส์ใหญ่แบบนี้นะครับ แล้วก็ติดตั้งเข้าแบบนี้เลยนะครับ เรียบร้อยแล้วก็จะเป็นลักษณะนี้นะครับ ตรงนี้ก็จะเป็นสายอากาศนะครับ เราก็ต่อเข้ากับตัวซ็อกเก็ตที่แผง Wi-Fi นะครับ ล็อกเข้าไปแบบนี้ เรียบร้อยแล้วนะครับ และสำหรับการติดตั้งเข้ากับเมนบอร์ดของคอมพิวเตอร์เรานะครับ ก็ให้เพื่อนๆดูที่ซ็อกเก็ตที่เมนบอร์ดนะครับ ซ็อกเก็ต พี ซี ไอ อี ก็จะเป็นซ็อกเก็ตสั้นๆแบบนี้นะครับ มันก็จะตรงกันกับตัว pin connector ที่ตัวแผงวงจร Wi-Fi ของเราแบบนี้นะครับ ตัวนี้ผมก็จะเลือกเป็นซ็อกเก็ตที่อยู่ด้านล่างตรงนี้นะครับ เพราะว่ามันใกล้กันกับจุดที่เราจะต่อสาย power switch พอดีนะครับ มันจะได้ไม่ไกลมากนะครับ แล้วก็หาช่องที่ติดตั้งได้ใกล้ๆเนี่ยนะครับ แล้วก็ในการต่อสายนะครับ การต่อสายก็คือเราต้องรู้ว่าตัวไอตัวสายที่เป็นสายสวิตช์ที่ไปอยู่ที่ต่อไปที่หน้าเคสของเราคือเส้นไหนครับ ตัวของผมก็จะเป็นซ็อกเก็ตจุดนี้นะครับ เมื่อเราดึงซ็อกเก็ตออกมาเนี่ย เราก็จะเห็นว่ามันจะเขียน mark บอกว่าเป็น power switch นะครับ โอเค ตัวนี้ จากนั้นเราก็เอาสายที่มีแถมมาให้ในชุดนะครับ ที่ปลายเป็นตัวเมียสองด้านแบบนี้นะครับ เราก็เสียบเข้าไปที่เมนบอร์ดของเรานะครับ แทน แทนที่ที่เราสายที่เราถอดออกมานะครับ โอเค จากนั้นเราก็เอามาเข้าที่ ตัวแผงวงจร Wi-Fi ของเรานะครับ ก็คือเข้าที่ connector ชุดบนนี้นะครับ แบบนี้ เรียบร้อยนะครับ จากนั้นนะครับอีกจุดหนึ่งนะครับที่เราจะต้องต่อสายก็คือก็คือ ตัว connector ด้านล่างอีกชุดหนึ่งนะครับ เราก็เอาสายที่เป็น power switch ตัวนี้นะครับ มาเสียบแทน เสียบตรงนี้แทนนะครับ ก็ แค่นี้นะครับ การต่อสายไม่ได้มีอะไรซับซ้อนนะครับ ง่ายๆคือเราก็เอาตัว แผงวงจร Wi-Fi ตัวนี้มาคั่นกลางระหว่างเมนบอร์ดกับ สวิตช์ที่ด้านหน้าเคสเท่านั้นเองนะครับ จากนั้นเราก็เสียบ ตัวการ์ด Wi-Fi ของเราเข้ากับ ซ็อกเก็ต พี ซี ไอ อี นะครับ ก็ประมาณนี้ สายตรงนี้เดี๋ยวเราค่อยเก็บให้เรียบร้อยอีกทีหนึ่งก็ได้นะครับ เบื้องต้นก็จะประมาณนี้ก่อน แล้วก็ล็อก ให้เรียบร้อย ประมาณนี้ก่อนนะครับ แล้วก็ เสาอากาศนะครับ เราก็ ใส่เข้าไปเลย การติดตั้งก็มีเท่านี้นะครับ ไม่ได้มีอะไรยุ่งยาก ต่อสายแค่ สอง จุดเท่านั้นเองนะครับ หลังจากติดตั้งการ์ดเรียบร้อยครับ ตอนนี้ผมเสียบปลั๊กคอมเรียบร้อยนะครับ เมื่อมีไฟเข้ามาที่คอมนะครับ ตัวการ์ดก็จะได้รับไฟเข้ามาเลี้ยงวงจรทันทีนะครับ โดยก็จะมีไฟสีแดงบอกสถานะว่ามีไฟเลี้ยงวงจรแล้วนะครับ แล้วก็ ตัวไฟสีฟ้าหรือสีน้ำเงินก็จะกระพริบ ตอนนี้อยู่ในโหมดสำหรับจับคู่กับแอปพลิเคชันแล้วนะครับ หรือว่าอยู่ในโหมด Pairing นั่นเอง โดยการ์ดตัวนี้นะครับจะทำงานร่วมกับแอปพลิเคชัน eWeLink นะครับ จากนั้นก็ให้เพื่อนๆเปิดแอป eWeLink ขึ้นมานะครับ แล้วก็ไปเพิ่มอุปกรณ์โดยที่เราแตะที่เครื่องหมายบวกครับ เราเลือกที่ Quick Pairing ครับ เลือก Add One Device จากนั้นเราก็ เลือกเครือข่าย Wi-Fi ที่เราต้องการจะเชื่อมต่อนะครับ เราก็แตะที่ Next ตอนนี้ตัวแอปพลิเคชันก็กำลังทำการเชื่อมต่อกับตัว บอร์ดของเรานะครับ ครับ ตอนนี้ก็ทำการเชื่อมต่อเรียบร้อยแล้วครับ ไฟสถานะก็สีน้ำเงินก็จะติดนิ่งนะครับ จะไม่กระพริบ แล้วก็เปลี่ยนชื่อสักนิดนึงนะครับ ผมจะตั้งชื่อเป็น พี ซี ก็แล้วกันนะครับ เราแตะที่ดัน โอเค ตอนนี้เราได้อุปกรณ์ ตัว พี ซี เข้ามาในแอป eWeLink ได้แล้วนะครับ โอเค เดี๋ยวเรามาลองสั่งเปิดคอม จากแอป eWeLink ดูนะครับ เมื่อเราสั่ง on หรือว่าเปิดคอมนะครับ เพื่อนๆสังเกตที่การ์ด Wi-Fi นะครับ ก็จะมีไฟสีแดงนะครับ กระพริบ กระพริบแบบรัวๆเลย อันนั้นคือบอกสถานะของการทำงานของคอมพิวเตอร์เรานะครับ ที่บอร์ด Wi-Fi Starting Up Card นะครับ จากนั้นนะครับ ถ้าเราสั่ง off หรือว่าสั่งปิดคอม ให้เพื่อนๆสังเกตที่ใกล้ๆกับไฟสีแดงที่กระพริบอยู่นะครับ เดี๋ยวจะมีไฟสีเขียวติดขึ้นมาตอนที่เราสั่งงานนะครับ เห็นไหมครับ อันนั้นคือไฟบอกสถานะ เวลาเรามีคำสั่งจากแอปพลิเคชันไปที่การ์ดเนี่ย ก็จะมีไฟสีเขียวบอกว่ามีคำสั่งเข้ามานะครับ ตอนนี้นะครับคอมของเราก็ถูกปิดแล้วนะครับ ในตัวแอปก็จะบอกสถานะว่าตอนนี้ off หรือว่าปิดอยู่เหมือนกันนะครับ ก็ประมาณนี้ อันนี้จากการที่เราติดตั้งไปแล้วเนี่ยนะครับ เรามี Wi-Fi Starting Up Card แล้ว สวิตช์ที่อยู่หน้าคอมหรือว่าที่เคสเราก็ยังจะต้องใช้งานได้เหมือนเดิมด้วยนะครับ เดี๋ยวเรามาทดสอบกัน ผมจะไปอ้อมไปเปิดที่หน้าเคสนะครับ ตัวนี้ผมไม่ได้สั่งจากแอปนะครับ โอเค ตอนนี้สั่งจากที่สวิตช์ที่หน้าเคสคอมเราก็ยังสามารถสั่ง on ได้ตามปกตินะครับ แสดงว่าการติดตั้งของเราเนี่ยถูกต้องแล้วนะครับ หลังจากที่เราติดตั้งทุกอย่างเสร็จเรียบร้อยครับ แล้วก็มาดูที่แอป Google Home เนี่ย ก็จะมีเป็น พี ซี ของเรานะครับ เข้ามาโชว์ที่แอป Google Home เรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวเรามาทดสอบคำสั่งเสียงกันครับ โดยจะใช้ Google Assistant สั่งงาน ปิด พี ซี
รับทราบกำลังปิดพีซี
ต่อไปมาสั่งเปิดคอมกันบ้างครับ เปิด พี ซี
โอเคกำลังเปิดพีซี
เป็นไงกันบ้างครับ ไม่ยากใช่ไหมครับสำหรับการติดตั้ง Wi-Fi Starting Up Card แค่นี้เราก็สามารถสั่งงานปิดเปิดคอมของเราได้จากที่ไหนก็ได้นะครับ ขอแค่เรามีอินเทอร์เน็ต สั่งงานผ่านแอปพลิเคชัน หรือว่าจะสั่งงานผ่าน Google Assistant ด้วยเสียงก็ได้นะครับ ตามที่ผมได้สาธิตไปแล้วสำหรับเพื่อนๆที่สนใจ Wi-Fi Starting Up Card ตัวนี้นะครับ เดี๋ยวผมจะแปะลิงก์สินค้าไว้ให้ที่ใต้คำบรรยายคลิปวิดีโอนี้นะครับ และถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจนะครับ ถ้าไม่อยากพลาดคลิปต่อๆไป กดติดตามกดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้ครับ แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้านะครับสำหรับวันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ